สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Pk Ch อีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีทุกๆคนสำหรับ EP นี้จะขอหยิบยกเกี่ยวกับงานละครกันบ้างนะครับ หลังจากก่อนหน้านำเสนอเกี่ยวกับตำนานผีไทยในความเชื่อต่างๆ และบทเพลงเพราะๆสนุกๆสลับสับเปลี่ยนเพื่อความบันเทิงนะครับ เกี่ยวกับนิยายเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นบทประพันธ์ของสิริวิมล เป็นละครย้อนยุคข้ามภพข้ามชาติข้ามเวลา ซึ่งช่อง 7 HD ได้ซื้อบทประพันธ์นี้ และจะนำมาสร้างเป็นละครโทรทัศน์โดยค่ายมีเดียซีน ค่ายใหญ่นัมเบอร์วัน ซึ่งกระแสดังกล่าวนี้ได้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ1เดือนก่อนหน้า แฟนคลับช่อง 7 ต่างก็รอลุ้นว่านักแสดงคนใดจะได้สวมบทบาทและแสดงนำในเรื่องนี้ เภตรานฤมิต มนต์เสน่หาเรียกคู่ หากเข้มหัสวีร์ได้รับบทคุณหลวงราชมนตรี มุกดารับบทเขมิอร รับรองละครดังปังปุริเย่แน่นอน อยากเห็นทั้งสองแสดงนำในละครแนวพีเรียด นางเอกของเรื่องเพิ่งจบปริญญาตรีในยุคปัจจุบัน มีเหตุการณ์ให้ย้อนยุค ไปพบคุณหลวงราชมนตรีในสมัยรัชกาลที่ 3 ตอนต้นกรุงแก้วรัตนโกสินทร์ อ่านนิยายเรื่องนี้แล้วนึกถึงเข้มหัสวีร์ มุกดาณรินรักษ์เลยนะครับ ดันให้เข้มมุกดาได้สวมใส่ชุดไทย ถ้าเป็นจริงละครต้องดังระเบิด ไม่ต่างกับโซ่เวรีแน่นอนครับผม คลิปนี้เป็นการลุ้นการเชียร์ส่งต่อให้เข้มมุกได้รับบทละครย้อนยุคแนวพีเรียด ข้ามภพข้ามชาติ หากส้มหล่นใส่นักแสดงท่านอื่นๆของช่อง 7 เราชาวด้อมก็จะตามลุ้นตามเชียร์เข้มมุกดา เหมาะมากๆนะครับ ยังไงก็เชียร์ลุ้นเข้มมุกดา พีเรียดสักเรื่องคงจะดีนะคุณหลวงหัสวี แม่หญิงมุกดา ฮ่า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 ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ หากช่อง 7 จะวางตัวนักแสดงคนอื่นๆ ยังไงก็จะตามลุ้นตามเชียร์เช่นเคยนะครับ สำหรับ EP นี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม